เคล็ดลับการสำนึกรู้คุณที่จะก้าวผ่านความทุกข์โศกไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ หลายคนนะคะ เราจะติดอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจ แล้วคิดว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเศร้าหรือสิ่งที่เราเสียใจอยู่นั่นนะคือสิ่งที่โหดร้ายสำหรับชีวิตเรา แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการเศร้า การโศกเศร้าในเรื่องนั้นๆนะคะ และสำนึกรู้คุณในเรื่องราวนั้นๆนะคะ เราจะก้าวพ้นความทุกข์โศกเรื่องนั้นไปได้เลยละค่ะ แล้วเราก็จะผ่าน ไปเป็นความสุข แล้วก็การให้อภัยตัวเอง แล้วการที่เราสลัดจากความทุกข์โศกอันนั้นนะคะ มันคือการที่เราเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของใจเรานะคะ และเราอะค่ะก็จะปลดปล่อยพันธนาการทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเศร้าในครั้งนั้น แต่ความเศร้านั้นน่ะมันแฝงด้วยประสบการณ์ แล้วก็ ร่องรอยของการเติบโตของเราอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความทุกข์โศกนั้นมาเป็น อะไรที่กีดกั้น เพื่อนๆ แต่ให้ความทุกข์โศกนั้นนะคะก้าวข้ามไปเป็นประสบการณ์ที่เราจะเติบโต และด้วยการที่เราสำนึกรู้คุณกับทุกๆสิ่งที่เราผ่านมาเลยค่ะ แม้มันจะเป็นประสบการณ์ที่โหดร้ายกับเรา แต่มันจะทำให้เราเติบโตทาง จิตใจเราค่ะ แล้วก็เข้มแข็งขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะพัฒนาขึ้นด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Love Love.